การภาวนานั้นไม่ต้องสอนกันมาก ให้ดูลงไปที่กายใจ เพราะกายและใจจะสอนเราเอง ของจริงนั้นไม่ต้องอาศัยตำรา ไม่อาจเรียนจากตำราได้ ไม่อาจหาจากสิ่งใดได้ แม้แต่คำสอนจากหลวงปู่ก็สอนไม่ได้ แม้พูดไปเท่าใด ก็ไม่อาจเข้าถึงจิตถึงใจ หากไม่มีความเพียร ขอให้ทำให้มาก และใจของเรานั่นแหละ มันจะสอนตัวเอง พ้นโลกได้ก็เพราะใจของตัวเอง ลึกซึ้งในธรรมะได้ก็เพราะใจของตนเอง ขอให้ดูจิตดูใจของตนเอง อยู่กับพุทโธ พุทโธจะเป็นอาจารย์สอนเราได้ จะเดิน นั่ง ยืน นอน จะทำสิ่งใดก็อย่าละจากพุทโธ ขอให้ทำอยู่แบบนี้ ทิ้งอดีต ทิ้งอนาคต กำหนดรวมลงสู่ปัจจุบัน ทำจนถึงที่สุด ธรรมทั้งหลายจะปรากฏชัดเจน ถึงตอนนั้นจะสิ้นสงสัยในธรรมทั้งปวง จากบันทึกของหลวงปู่อ่อนญาณสิริ ที่เป็นสหายธรรมของหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ท่านได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่ไว้ในตอนหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ชาวจังหวัดอุบลราชธานี และพระภิกษุสามเณรที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ต่างจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ กลางพรรษาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี เต็มไปด้วยทหารญี่ปุ่นที่เข้าไปตั้งฐานทัพอยู่ จึงเป็นเป้าหมายให้ฝ่ายตรงกันข้ามที่เป็นคู่สงครามกัน อย่างฝ่ายพันธมิตร ได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด เข้ามาทำลายที่มั่นเป็นประจำ อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง ชาวบ้านและชาวเมืองตกอยู่ในความหวาดกลัว เพราะไม่รู้ว่ามัจจุราชจะมากระชากชีวิตไปเวลาใด สำหรับพระภิกษุสามเณรและชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัดที่หลวงปู่ฝั้นจำพรรษาอยู่ ก็จะรับคำเตือนจากหลวงปู่ล่วงหน้า ก่อนเครื่องบินจะมาทิ้งระเบิดประมาณสองชั่วโมง อาทิเช่น ในตอนเย็น ขณะที่พระเณรได้จัดน้ำฉันน้ำใช้ถวายอยู่นั้น ท่านจะกล่าวขึ้นมาเป็นการเตือนว่า ให้รีบทำกิจให้เสร็จเรียบร้อยโดยเร็ว แล้วรีบไปหาที่หลบภัยกันให้ดี คืนนี้เครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรจะแห่กันมาทิ้งระเบิด ทุกครั้งที่ท่านเตือนให้พากันหาที่หลบภัย จากการทิ้งระเบิดของฝ่ายพันธมิตร พระเณรและชาวบ้านก็พากันหาที่หลบภัยตามที่ท่านสั่ง พอตกกลางคืน มีเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรแห่กันมาทิ้งระเบิดจริงๆบางครั้งท่านบอกพระเณรว่า รีบทำอะไรให้เสร็จเร็วๆแล้วรีบไปหาที่หลบภัย เครื่องบินมันมากันแล้ว ทั้งๆที่เป็นเวลากลางวัน จะเป็นไปได้อย่างไร แม้จะไม่เชื่อแต่ก็ต้องปฏิบัติตาม แล้วพออีกไม่นานก็มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดจริงๆหลวงปู่เอง หลังจากบอกพระเณรและชาวบ้านหาที่หลบภัยแล้ว ท่านเองก็รีบลงไปหาที่หลบภัยเช่นกัน ท่านสั่งทุกคนว่าไม่ว่าจะเป็นพระเณรหรือชาวบ้านให้พากันภาวนาพุทโธ พุทโธ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ท่านถือว่าเป็นคาถาวิเศษเวลาเข้าตาจน หรือไปอยู่ที่ไหนก็จะปลอดภัย เมื่อคราวที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่างญี่ปุ่นกับฝ่ายสัมพันธมิตร ไทยโดนญี่ปุ่นบีบบังคับให้เป็นพวกด้วยความจำใจ ขืนไม่ยอมเป็นพวกร่วมรบด้วยก็โดนยึดประเทศ เมื่อไทยอยู่ฝ่ายญี่ปุ่นที่เป็นคู่สงครามกับฝ่ายพันธมิตร แน่นอนล่ะ ที่มั่นสำคัญของทหารไทยและทหารญี่ปุ่น ย่อมเป็นจุดเป้าหมายที่เครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตร จะขนระเบิดมาทิ้งทำลายให้ย่อยยับ โคราช หรือจังหวัดนครราชสีมา ก็เป็นอีกเป้าหมายสำคัญอีกเป้าหมายหนึ่ง ที่จะต้องถล่มให้ย่อยยับ ทุกคืน ชาวโคราชต่างคอยฟังหวอเตือนภัยทางอากาศ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันละ เมื่อใดที่ได้ยินเสียงเตือนภัยก็พากันวิ่งหาที่หลบซ่อน หนีลงหลุมหลบภัย บ้างก็หนีไปหาที่ซ่อนเอง เมืองทั้งเมือง มืดเหมือนเมืองร้างและเงียบเชียบ แสงตะเกียงแสงไฟฟ้าไม่มี เพราะทางการสั่งให้ดับหมด เรียกว่าชีวิตของชาวโคราชในเวลานั้นแขวนอยู่บนเส้นด้าย ไม่มีใครรู้ว่า ชีวิตของตนเองจะถูกมัจจุราชกระชากเอาชีวิตไปเมื่อใด บางวันเครื่องบินทิ้งระเบิดของพันธมิตร มันก็แห่กันไปโจมตีทิ้งระเบิดกลางวันแสกๆก็มี จอมพลผินชุนวัน ซึ่งเป็นแม่ทัพคนสำคัญในจังหวัดนครราชสีมา เห็นว่าภัยทางอากาศนั้นยากที่จะป้องกันได้ แม้จะมีกองทัพไทยและญี่ปุ่น คอยยิงต่อสู้ด้วยปืนยิงต่อสู้อากาศยานก็ตาม แต่เนื่องจากเครื่องบินรบ ที่มีสมรรถนะสูงของพันธมิตร ยากที่จะปกป้องทรัพย์สินและชีวิตของประชาชน ให้พ้นจากระเบิด ที่เครื่องบินฝ่ายข้าศึกมาทิ้งบอมนั้นมันรุนแรงมาก ยากที่จะต้านทานและป้องกันด้วยอาวุธได้ ท่านจอมพลผิน จึงคิดถึงพุทธานุภาพของหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ที่ท่านให้ความเคารพเลื่อมใสมาเป็นเวลาช้านาน และท่านก็ยังเคยเห็น ฤทธิ์อภินิหารมาแล้วหลายครั้ง จึงเชื่อมั่นว่า หลวงปู่จะต้องช่วยชาวโคราช ให้รอดพ้นจากระเบิดได้ เมื่อจอมพลผินชุนวัน ท่านทราบข่าวว่าหลวงปู่ฝั้น ผู้เป็นพระอาจารย์ ได้เดินทางมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ท่านจึงสั่งให้นายทหารคนสนิท เดินทางไปนิมนต์หลวงปู่ให้มาช่วยงานราชการ เมื่อหลวงปู่ได้ทราบถึงความประสงค์แล้ว ท่านไม่ได้ขัดข้องแต่ประการใด จึงรับนิมนต์และตามมาพร้อมกับทหาร ได้แวะพักที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา ตอนนั้นเป็นเวลากลางคืนแล้ว ไฟฟ้าในวัดก็ไม่มี ตะเกียงน้ำมันก๊าซก็ห้ามจุด เพราะจะกลายเป็นเป้าโจมตีทางอากาศของข้าศึก และในช่วงนั้นเป็นช่วงที่หลวงปู่ได้เวลาปฏิบัติสมณธรรม ตามปกติของท่านทุกคืน นั่นก็คือการเดินจงกรมเพื่อเจริญภาวนา แต่การเดินจงกรมครั้งนี้นั้นจะมีความแตกต่างไปจากการเดินจงกรมตามปกติ เพราะหลวงปู่ต้องเดินจงกรมเจริญสมาธิไปตลอดทั้งคืน ไม่เป็นอันได้นั่งได้นอนพักผ่อนประการใด ติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายคืน แม้จะว่างเว้นจากการทิ้งระเบิดก็ตาม เหมือนกับว่าท่านจะรู้ว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้า เครื่องบินทิ้งระเบิดของข้าศึก จะแห่กันมาทิ้งระเบิดที่เมืองโคราชครั้งใหญ่ จะต้องมีการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นจริงๆ ในคืนวันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังเดินจงกรมไปมาอยู่ภายในวัดลำพังองค์เดียว โดยท่านอาศัยแสงเดือนหงายแทนแสงตะเกียงและดวงไฟ ท่ามกลางความสงบ ที่วัดดังกล่าวมีประชาชนหนีเข้ามาหลบภัยเป็นจำนวนมาก ในขณะที่มีความเงียบอันน่าสะพรึงกลัว เลื่อนตัวเข้ามาคลุมทั้งจังหวัด ประหนึ่งว่าเมืองโคราชเวลานั้นเป็นเมืองร้าง ไร้ผู้คนอยู่อาศัย เมืองทั้งเมืองไม่มีแสงไฟฟ้า เนื่องจากทางการสั่งให้งดปล่อยกระแสไฟหลังตะวันตกดินไปแล้ว แล้วในคืนที่ทุกคนหัวใจเต้นระทึกก็มาถึง เมื่อเสียงหวอเตือนภัยดังขึ้น ประสานกันหลายจุด ชาวโคราชต่างหนีออกจากบ้านไปหาที่หลบภัยที่ทางการทำไว้ให้ และที่วิ่งหาที่หลบภัยตามใต้ถุนบ้าน และในที่ที่เห็นว่าปลอดภัยก็มีเป็นจำนวนไม่น้อย เสียงอื้ออึงบนท้องฟ้า ไม่แตกต่างไปจากเสียงของฝูงผึ้งขนาดใหญ่ย้ายรัง ไกลเข้ามาทุกที พลันก็มีแสงสีส้มบูบวาบบูบวาบจากท้องฟ้าเหนือจังหวัดนครราชสีมา แน่นอน มันแห่กันมาแล้ว เครื่องบินทิ้งระเบิด แสงวูบวาบวูบวาบของลูกระเบิดที่ทิ้งจากเครื่องบิน แหวกอากาศลงมาอย่างรวดเร็ว พุ่งเป้าสู่ตัวเมืองโคราช ไม่รู้ว่ากี่ลูกต่อกี่ลูก หวังทำลายให้พินาศย่อยยับ เสียงก้องกัมปนาทสะท้านสะเทือนไปทั่วทั้งเมือง เวลานั้น ใครๆก็ต้องคิดว่าเมืองโคราชต้องแหลกเป็นจุนอย่างแน่นอน เป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนัก ลูกระเบิดทำลายที่โปรยลงมาจากเครื่องบินทิ้งระเบิดจำนวนนับสิบนับยี่สิบลำ หาได้ทำลายทรัพย์สินชีวิตประชาชนแต่ประการใดไม่ เพราะระเบิดที่ทิ้งลงมานั้น บ้างก็ด้าน และบ้างก็โดนพลังลึกลับผลักให้ไปตกอยู่กลางทุ่งนา ห่างจากโคราชเป็นกิโลเมตร เมื่อทางการสำรวจความเสียหายก็ปรากฏว่า ชีวิตและทรัพย์สินของชาวโคราชปลอดภัย ไม่เกิดความเสียหายเลยแม้แต่น้อย ปรากฏการณ์อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นคราวนั้น ได้สร้างความประหลาดใจให้กับชาวโคราช และเหล่าทหารกล้าทั้งหลายทั้งปวงเป็นอย่างยิ่ง และได้เห็นประจักษ์ต่อสายตาของตัวเอง เพิ่มความศรัทธาหลวงปู่มากขึ้นหลายเท่าทวีคูณ เหตุการณ์ที่หลวงปู่รู้ล่วงหน้าว่าพระธาตุพนมจะล้ม เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์ ที่หลวงปู่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันของประชาชนและในหมู่ข้าราชการ แพร่หลายออกไปอย่างรวดเร็ว ว่าหลวงปู่ท่านมีทิพยญาณ สามารถหยั่งรู้ฟ้าดินได้ล่วงหน้าเหมือนตาเห็น ก่อนที่พระธาตุพนมจังหวัดนครพนมจะล้มคลืนลงมานั้น คนไทยไม่ว่าใครทั้งนั้น คงไม่มีใครรู้ล่วงหน้านอกจากหลวงปู่ฝั้นอาจาโรเท่านั้น ท่านรู้ล่วงหน้าสองวันเสียด้วยซ้ำ เรื่องนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะเกิดขึ้นมาแล้วทำนายก็ถูกต้องแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆ เนื่องจากพระธาตุพนมอันเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวพุทธสองฝั่งโขงให้ความศรัทธาเลื่อมใสเป็นที่สุด และเป็นพระธาตุเก่าแก่ และเป็นพระธาตุในส่วนของพระอุรังคธาตุหรือหน้าอก อันศักดิ์สิทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุอยู่ มีอยู่วันหนึ่ง ก่อนที่พระธาตุพนมอันเป็นที่เคารพบูชาของชาวไทยและพี่น้องชาวลาวจะล้มคลืนลงมา วันนั้น ได้มีญาติโยมไปฟังเทศน์และสนทนาธรรมของหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ในวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน หลังเทศนาสั่งสอนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จู่ๆ หลวงปู่ก็พูดขึ้นมาลอยๆเล่นเอาศรัทธาธรรมที่มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนั้น ต่างพากันตกใจ และไม่เชื่อหูของตัวเองด้วยซ้ำว่า หลวงปู่จะพูดเช่นนี้ พระธาตุพนมล้มแล้วนี่นา น่าเสียดายนะโยม ทุกสิ่งทุกอย่างในบริเวณนั้นเงียบสนิท ก็ท่านพูดขึ้นมาอย่างนี้เหมือนกับว่าพระธาตุพนมลงมาแล้วอย่างนั้นแหละ บรรดาญาติโยมต่างสงสัยว่าลงมาได้อย่างไร หลวงปู่ หลวงปู่ท่านว่าพระธาตุพนมลงมาแล้ว หลวงปู่รู้ได้อย่างไรครับ อ๋อ อาตมาก็แค่ได้ยินเขาประกาศทางวิทยุ ว่าพระธาตุพนมล้มมาก็แค่นั้นแหละ ท่านพูดแค่นี้ไม่ได้พูดต่อ ทำเอาหัวใจของทุกคนเต้นตุ้มๆต่อมๆ เพราะพระธาตุพนมองค์นี้เป็นที่พึ่งของคนอีสานมาเป็นเวลาช้านาน หลายชั่วอายุคน เรื่องพระธาตุพนมล้มชาวบ้านที่มาฟังเทศน์ของหลวงปู่ ไม่มีใครละแคะระคายมาก่อน ไม่น่าจะล้มอย่างที่ท่านพูด บางคนถึงกับกล่าวว่าหลวงปู่ฟังวิทยุผิดไปหรือเปล่า กระทั่งเวลาได้ผ่านไปสองวัน ก็มีข่าวทางวิทยุโทรทัศน์ ประกาศข่าวให้ชาวพุทธทั้งหลายทั้งปวงทราบทั่วหน้ากันว่า พระธาตุพนมล้มแล้วพังยับเยิน นอกจากนี้ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง จะว่าไม่สำคัญก็ไม่ได้ เนื่องจากสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เหนือความคาดหมายจริงๆ ในปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสิบแปด ขณะที่ทางวัดได้จัดให้มีงานประจำปี ซึ่งเป็นประเพณีสืบสานกันมานานแล้ว วันนั้นหลวงปู่ฝั้นท่านได้สั่งพระภิกษุสามเณรและชาวบ้านที่มาช่วยงาน ให้ช่วยกันทำความสะอาดวัดให้เรียบร้อย พร้อมกับสั่งให้ช่วยกันสร้างปะรำพิธีไว้เพื่อรอรับเสด็จ บรรดาพระภิกษุสามเณรรวมทั้งชาวบ้าน ก็พากันงงละสิ เพราะการที่พระเจ้าแผ่นดินจะเสด็จไปที่ไหน จะต้องมีหมายกำหนดการ แต่นี่ไม่มีวี่แววอะไรเลย เรียกว่าไม่มีใครเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง แต่ก็ช่วยกันสร้างปะรำพิธีจนเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เกิดอัศจรรย์ขึ้นมาจริงๆ อีกสองวันต่อมา ในหลวงได้เสด็จผ่านและแวะนมัสการหลวงปู่ที่วัดจริงๆ เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ใครต่อใครต่างก็คิดว่า หลวงปู่ฝั้น ท่านสำเร็จฌานชั้นสูง จึงสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า วันที่ สิบสี่ กันยายน หลวงปู่ได้รับนิมนต์ไปงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของศิษย์ผู้หนึ่ง เทศเสร็จแล้วยังมีการเจิมโน่นเจิมนี่เป็นเวลานาน และปีนขึ้นเจิม พอกลับมาถึงวัดในคืนนั้นเอง ท่านเกิดอาการปวดตรงหัวใจอย่างรุนแรง ในบันทึกได้กล่าวไว้ว่า หลวงปู่ฝั้นอาจาโร หลังจากที่ท่านได้ท่องเที่ยวธุดงค์ไปตามป่าตามเขาและเถื่อนถ้ำ แทบจะกล่าวได้ว่าทั่วแผ่นดินไทย ไม่นับรวมกับการเดินทางไปโปรดสัตว์ตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทำให้ชื่อเสียงของท่านเลื่องลือทั่วแดนไทยและในแดนไกล การออกแสวงธรรมของหลวงปู่ นับตั้งแต่ครั้งที่ท่านยังอยู่ในมหานิกาย แล้วมายัตติเป็นธรรมยุตนิกายในเวลาต่อมา รวมเวลาในการครองธรรมในผ้าเหลือง บนเส้นทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เป็นเวลานานหลายสิบปีเลยทีเดียว จนสิริอายุเข้าสู่วัยชราไปตามกฎของธรรมชาติ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด หลวงปู่ท่านได้กลับไปจำพรรษาที่วัดป่าอุดมสมพรเรื่อยมา เมื่อร่างกายของท่านแข็งแรงขึ้น ท่านจึงได้ขึ้นไปอยู่บนถ้ำขาม หลังหมดงานทอดกฐินของทุกๆปี เพราะที่ถ้ำขามอากาศเย็นสบาย มีความเงียบสงัด เหมาะที่จะใช้เป็นสถานที่ภาวนา นอกจากอากาศดีแล้ว ยังมีแหล่งน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี หลวงปู่ท่านชอบที่นี่มาก แต่ต่อมาในช่วงหลังท่านมีอายุมากขึ้น ทำให้อาการของโรคหอบกำเริบ ทำให้เหนื่อยเร็วเนื่องจากมีการพักผ่อนไม่เพียงพอ น้ำหนักเพิ่มขึ้นจากการนั่งทั้งวัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า วันที่ สิบสี่ กันยายน หลวงปู่ได้รับนิมนต์ไปงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของศิษย์ผู้หนึ่ง เทศเสร็จแล้วยังมีการเจิมนู่นเจิมนี่เป็นเวลานาน และปีนขึ้นเจิม พอกลับมาถึงวัดในคืนนั้นเอง ท่านเกิดอาการปวดตรงหัวใจอย่างรุนแรง บรรดาศิษย์เห็นอาการไม่สู้ดีนัก จึงรีบพาเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสกลนคร โดยมีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ช่วยดูแลอาการหลวงปู่เต็มที่ จนอาการดีขึ้น ท่านจึงขอกลับไปรักษาตัวที่วัด ต่อมาไม่นาน ท่านก็เกิดอาเจียนอย่างหนัก ต้องกลับเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีก ทางคณะแพทย์ลงความเห็นว่าควรเดินทางเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬากรุงเทพมหานคร เพราะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง และมีเครื่องมือแพทย์พร้อมทุกอย่าง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลวงปู่ได้เดินทางกลับมารักษาตัวที่วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร และถึงแก่มรณภาพลงด้วยอาการที่สงบ ในคืนวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที รวมสิริอายุได้ แปดสิบแปด ปี ในวันชาปนกิจศพของหลวงปู่ มีประชาชนทั่วสารทิศทั้งในประเทศและต่างประเทศ หลั่งไหลกันมางานเพื่อกราบนมัสการหลวงปู่เป็นครั้งสุดท้าย นับเป็นแสนๆเลยทีเดียว โดยลำลึกในบุญบารมีของท่าน ได้นำเอาพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเปิดดวงตาแห่งความมืดบอดในวังบนของกิเลส ให้มองเห็นแสงธรรมแห่งความดี แสงธรรมแห่งความประเสริฐตลอดไป